แล้วนะคะบ่อตกปลาเอ้าพ่อปู่มีไปใส่ล่ะเห็นตะลดไหมเราไปใส่วะโอ้พวกเขาเจ้าใดละปลานี่จ้ะปลาขาวแบบนี้นะคะเราอยู่ใส่วะเห็นแต่หนองพ่อปู่โอ้นี่สงสัยเราอยู่มุมนี้แนมบ่เห็นอยากไปหาเราอยู่ใส่นอพี่น้องปลาขาวเกาหลีมันมันเด้อพี่น้องปลาขาวเกาหลีมันอีหลีเห็นเราแล้วเห็นบ่เห็นแตะหัวเห็นแตะหัวส่วนสิหาโตเจอเบิ่งเขางามงามพี่น้องเขางามอีหลีโอ้พุ่นน่ะมันคือเป็นจั่งซี้เขาคือเป็นจั่งซี้สองแปลงนี้ของพ่อปูนะคะแปลงนี้ก็แปลงนี้นะคะของพ่อปูเขาคือเป็นจั่งซั้นถึกน้ำถึกนั่น아버지 점심 밥 드세요. 많이 있어요? 네.
뭐, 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 뭐라고?
หมกหน่อไม้นะคะหมกหน่อไม้ที่แบบว่าเฮ็ดแล้วแล้วไปแช่แข็งแช่ฟรีซไว้นะคะกินได้ปกติจ้ะพี่น้องเอามาเวฟแล้วก็กินได้ปกติจ้ะพี่น้องเบิ่งมิจะเทให้เบิ่งเนาะหมกหน่อไม้นะคะหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้ะเบิ่งพี่น้องแซ่บนัวอืมอืมรสชาติรสชาติแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องรสชาติแซ่บเหมือนเดิมนะคะอืมแซ่บหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นอร่อยมากอืมอืมแซ่บคือเก่าอยู่เมืองนอกคือว่าเนาะอยู่เมืองนอกเวลาหิมะลงผักมันแพงจ้ะพี่น้องแล้วมาเฮ็ดกับข้าวหมกหน่อไม้มันใส่ใบแมงลักแม่นบ่ก็เฮ็ดไว้เลยแล้วก็แช่ฟรีซไว้แช่แข็งไว้ยามอยากกินก็มาอุ่นกินจ้ะแซ่บคือเก่าแซ่บไหม หาผักมากินกับก่อน หวกมาจากพี่น้องหน่อไม้หวกนะคะมากินกับ บักทั่วกระเบิดแล้ว บักทั่วกระเบิดแล้วบักแตงกระเบิดแล้วนะคะนี่ หน่อไม้หวกมาจากไทย กินกับกับแจวกับแจวบอง
뭐 그래서 밥어서 밥을 좀 먹고 먹어야지.
อร่อยมาก
내일이야 잘안 되나.
หมิวนะคะ ไปหาป่าเบิ้งดูได้หลายบ่ไปเบิ้งใกล้ๆได้เยอะหรือเปล่า ได้บ่หลายดอก ได้บ่หลายนะคะนับโตก็ได้เบิ้งมีจะเท เทลง ได้ประมาณส่ำนี้ละ
어떻게 됐노?
미호.
음, 감사합니다.
이거는 태국 돈.
오빠 발라 동만
이거 아버지 거고. 이거 진짜 거. 그거 태국 돈이야.
진짜요.
이거야.
얼,
가서 시계 좀
얼마인가 봐봐.
어, เงินบาท
돈 내가
아이고, 아이고, 아이고.
어, 언제는 나라 태국 여행 맞아요?
음.
어, <laughs> 많이 있어요.
위, 위.
오, 천 바, 이천 바,
이거 달러 돈을 주고.
삼 천 바, 사천 바, 오천 바, 육천 바. 와.
와. 육천 바트면 얼 마야?
네, 육천 바.
육천 바트면 얼마야?
육천 바. 잠깐만.
야, 한국 돈 만 원 더 영화.
<laughs> 천 원은 육만 원.
천 원 육만 원이야? 어?
네.
그럼 뭐 육육이 삼십, 삼십육만 원이야?
잠깐만.
아, 그거 그거 어, 아버지 거다. <laughs>
이거 아버지.
어, 아버지 거. 이게 이게 진짜 거다.
그러면 바꿔봐 오빠. 이거 오빠.
응, 응, 어, 어, 어.
얼마예요?
또 버리기 하나 대고.
아우, 팔이 아파 죽겠다, 씨.
야, 그래 다 나오나?
대박이야. 어.
저 이건 뭐야 이거?
이거 왜?
저 작은 아버지는 한 개 주고라
어, <gasps> 오,
하지 한 개 놔두고 다.
그래 이거네.
ใหญ่มาก
이거 작은 아버지.
그 박스 하나 해가지고 놔두고.
이거
이거 어디 자리 없어.
이래 가지고 여, 저 밖에 내놔라. 밖에 내놓으면 괜찮겠?
กินมาที่นี่
해가지고 다
เออ เออ 됐어요, 오빠. กินไปนี่ซิเบิงแซ่บบ่
กินเขา กินยาอีก
เส้นเหนียวนุ่มนั่นล่ะพูดดิแล้วคนให้ เออเออเออมีมีไปบ่ออนเซ็นเออไปแช่น้ำร้อนแม่ ให้โอปาพาไปส่ง เออจะพาแม่ไปแช่แช่น้ำร้อนนะคะแช่น้ำร้อนอุ้ย
แช่น้ำ อุ๊ยอากาศดี
เออก็
ไปออนเซ็น มาแล้วรถเรามาแล้ว
ไปแช่น้ำอุ่นกัน เออออนเซ็นจ้ะอันนี้ตู้รองเท้าเปิดเลยแม่ แม่ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่มิวได้หนึ่งเจ็ดแปดนะคะพาแม่มาแช่น้ำร้อนจ้ะพี่น้องน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ มาออนเซ็นเกาหลีนะคะ
เบาตัว
มาแช่น้ำร้อนนะคะนี่
เบาตัวดีไหม
เบาโตเดียนบ่เบิ่งจะพาเบิ่งวิวข้างหลังแม่ วิวข้างหลังนะคะ อยู่เทิงภูเขาเบิ่งเบิ่งแม่ วิวข้างหลังจ้ะพี่น้องเบิ่งภูเขานะคะภูเขาโอ้มาแช่น้ำร้อนออนเซ็นเกาหลีนะคะ นี่พาแม่มาสองคนนะคะ เอื่อยบ่ได้มา เอื่อยเอาหลาน เอื่อยเอาร้านนะคะ ก็จะไปรอรถนะคะ รอรถกลับบ้านบ่ไกลกันปานใดจ้ะพี่น้องบ่ไกลกันปานใดนะคะนี่ อากาศหกโมง ตอนนี้หกโมงนะคะ อากาศดีดีจ้ะ อากาศดีมากนะคะอืมกระตะกร้าแชมพู แชมพูแนวถูโตนะคะ ไปรอป้ายรถเมล์ก็อยู่ข้างหน้านี่แหละจ้ะพี่น้อง ขนส่งเกาหลีนะคะ สะดวกสบาย อันนี้มันก็จะเป็นโรงแรมน้ำจ้ะโรงแรมนะคะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ มีสระว่ายน้ำเล่นน้ำพร้อม แล้วก็มีออนเซ็นพร้อม มีโรงแรมให้พักพร้อมนะคะพุ่นนะ พุงกี ออนชอนพุงกีออนชอนพุงกีนะคะ มาถารถ รถจะมีกี่โมงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันก็จะมีป้ายบอกป้ายบอกนะคะ หรือเราเช็คในโทรศัพท์ก็ได้จ้ะพี่น้อง